วันนี้ GTY AUTO Channel ของเราจะพาไปรู้จักที่ตั้งของ GTY AUTOSHOP และการเดินทางอันแสนสะดวกของคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถเดินทางมาง่ายๆหลายเส้นทาง จะเดินทางจากถนนพุทธมณฑลสาย สอง ตรงเข้ามาเจอสี่แยกทศกัณฐ์แล้วเลี้ยวซ้ายตรงแยกบางแวก ก็จะเจอซอยบางแวก เก้าสิบเก้า ขับตรงมาไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร ก็จะเจอ GTY AUTOSHOP ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนแล้วครับ หรือว่าจะเดินทางจากถนนกาญจนาภิเษกแล้วเลี้ยวเข้าซอยบางแวกก็จะเจอซอยบางแวก เก้าสิบเจ็ด ซึ่ง GTY AUTOSHOP ของเราตั้งอยู่ระหว่างซอยบางแวก เก้าสิบเก้า และ เก้าสิบเจ็ด นั่นเอง คุณลูกค้าสามารถจอดรถที่หน้าร้านเพื่อรอรับการติดตั้ง หรือว่าจะจอดที่บริเวณลานฝั่งตรงข้าม แล้วมาพูดคุยกับพี่ๆพนักงานที่น่ารักของเราได้เลยครับ และในส่วนของการติดตั้งของเรานั้นมีหลากหลายบริการมาก ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบ Kick Sensor หน้าจอ Android กล้องรอบคัน หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ทางเรารับรองว่าทุกอย่างตรงรุ่น ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้น มีบริการติดตั้งทั้งในสถานที่และนอกสถานที่อีกด้วย และนอกจากนี้ร้านของเราใช้เวลาในการติดตั้งไม่นาน ใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น และยังแถมรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็มไปเลยครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ GTY AUTO หรือทาง Facebook Fanpage GTY AUTOSHOP โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด ครับ